งียบได้แต่สติไม่ได้เลย ถูกต้องไหมครับ อย่าอยากรู้ความอยากรู้อยากเห็นในเรื่อง anti shooter ตัดออกไปก่อน สามสี่ท่านที่ไปด้านนี้ตาย ด้านนี้รอดถูกต้องไหมครับเพราะว่า anti shooter อ่ะ
ไอ้นัดหลอด
คนก่อเหตุมันจะเลือกยิงคนที่ยิงง่ายที่สุด ใช่ไหมครับใครอยู่ใกล้ใครคนตรงไหนที่เป็นคนเยอะๆเนี่ย มันเอาแน่นอน เพราะฉะนั้น
ต้องหนีไปคนเดียวน่ะ
อยากให้ท่านปรับทัศนคติ ครบหรือยังครูครบหรือยัง
ไปรวมไม่พ้นละหมู
มานะครับมานะครับ
เก็บ
คือในการฝึกครับ
มาไปสามไปสี่บ้างมาป่ะ
ในในต่างประเทศเนี่ยเขาให้ความสำคัญมากในโรงเรียนต่างประเทศเนี่ยจากหลายๆคลิปที่เราได้เห็นเนี่ย ไม่ว่าจะซ้อมแผน หรือซ้อมอะไรเนี่ย ทุกหน่วยงานเขาจริงจังมาก ทั้งอาจารย์ทั้งนักเรียน ทั้งผู้ปกครอง ตำรวจ ในส่วนที่เกี่ยวข้อง แม้แค่เป็นการฝึกเป็นการจำลองสถานการณ์เขาทำเหมือนจริงมาก ถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้น ผมอยากให้ทุกอาจารย์ทุกท่านปรับทัศนคติสมัย เวลาออกจากบ้านมาไม่ใช่แค่เพียงแต่ว่ามาสอนกินข้าวสอน กลับบ้านกินข้าวนอน อันนี้คือวิถี slow life ของทุกคนถูกต้องไหมครับ อยากให้อาจารย์ทุกท่านปรับทัศนคติ ถ้าเราเจอเหตุแบบนี้ เราจะทำยังไง คิดไว้เสมอครับ ว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ยิง เหตุทำร้ายร่างกาย ผู้ไม่หวังดีกับเราเราจะทำยังไงเราจะหนียังไง หนีแล้วทำยังไงซ่อนยังไงเดี๋ยว เชิญสถานีต่อไปแต่สถานีนี้หนีสถานีนี้เรื่องหนีผมจะพูดแต่เรื่องหนีอย่างเดียว ตัวอย่างนี้ให้เห็น ถูกต้องไหมครับ เกิดเหตุตรงไหน บางครั้งคนก่อเหตุไม่ได้มาแค่คนเดียว ถูกต้องไหมครับ ถ้ามาสองมาสามมาเป็นทีม ถ้าเขากระจายกันอยู่ทั้งโรงเรียน หนี อาจจะไม่ใช่หนทางที่พวกท่านจะทำได้ ถูกต้องไหมครับ มึงจะฆ่ากูอย่างน้อยให้กูได้สู้มึงหน่อย เดี๋ยวจะมีสถานีสู้ต่อถูกต้องไหมครับ สุดท้ายนี้ หากผมและคณะวิทยากรใช้คำพูดใด ท่าทางใด กิริยาใดที่ไม่สมควรหรือล่วงเกิน ขออภัยครับรับผิดแต่เพียงผู้เดียวขอบคุณครับ